นั่นมาตามหาแมวค่ะ เจอแล้วอยู่ตรงนี้นี่เอง ไปแม่เข้าบ้านแม่ มาวิ่งเล่นอะไรฝนมันยิ่งตกอยู่ ไปเลย ว่าจะมาดูขนุนสักหน่อยค่ะ อ๋อ กระรอกเจาะอีกแล้ว แต่ยังไม่สุกเลย อืมกระรอกเจาะหัวอีกแล้ว ใกล้จะบุบแล้วค่ะ นี่กระรอกเจาะหัวอีกแล้ว แล้วก็มีอีกลูกหนึ่งอยู่ข้างบนนู่น เออ มีสองลูก นี่ มีตามหาพี่เฮงอยู่ค่ะ พี่เฮงมาหาเล่น ค่ำมืดแล้วพี่เฮงก็ไม่ยอมเข้าบ้านเนี่ย มาตามหากันตลอดเลย เดี๋ยวจะได้ให้มันสุกแล้วเดี๋ยวมาตัดกันนะคะ โอ้โห วันนี้ฝนตกค่ะ อ้าว นี่อีกตัวนี่อะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรเนี่ย หืมมาตามหาพี่เฮงเหมือนกันเหรอ หืม